เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะของกองกำลังนเรศวรก็ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดและก็ฝ่ายปกครองได้รับการประสานจากสถานทูตศรีลังกาค่ะในการให้ความช่วยเหลือต่างชาติจำนวน39รายนะคุณผู้ชม
อือหือไม่ใช่น้อย
39รายเยอะนะคะเป็นชาวศรีลังกาไปแล้วเนี่ย32คนเลย
ๆอือหือ
และไม่ได้มีเพียงแต่ศรีลังกามีเนปาลอีก5คน
ค่ะ
มาเลเซียอีก1คนรัสเซียอีก1คนทั้ง39คนนี้นะคะถูกหลอกไปทำงานนะคะในโครงการในพื้นที่ของอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่อิทธิพลนะคะของกองกำลังที่เราคุ้นหูกันดีนะคะซึ่งกองกำลังเนี้ยเขาอยู่บริเวณบ้านช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระโดยรับตัวกันนะคะบริเวณฝั่งไทยบริเวณช่องแคบทางคลองลึกนะคะ
อืม ใช้เราเป็นทางผ่านนะเนาะ
ตำบลแม่ตาวใช่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือค่ะแล้วก็นำตัวกลับเข้ามาในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเกือบ39คนคุณผู้ชมเกือบ40 คนเลยนะเยอะมากนะ
อ๋อ โอ้ เยอะนะเยอะที่สำคัญคือเขาไปทำงานกันแบบนี้เนี่ยอย่างแรกผิดกฎหมายอย่างที่สองคือใช้เส้นทางของเราเป็นเส้นทางผ่านถามว่าเกี่ยวอะไรกับเราไหมเกี่ยวค่ะเพราะบางทีถ้าเกิดว่ามีเกิดความรุนแรงหรือว่าถ้าเกิดว่าเขา
ใช่ ปะทะกันขึ้นมา
บาดเจ็บล้มตายหรือว่ามีอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะก็ต้องดูแลกันตามหลักมนุษยชนนะคะ